สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นบทความเก่านะคะ เผยแพร่เมื่อ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โลกในมุมมองของ Value Investor บทความโดย ดอกเตอร์นิเวศน์ เหมวชิรวรากร ลงทุนในยุคเศรษฐกิจโตช้า มองย้อนหลังไปประมาณ หก ปีในช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ดัชนีตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย จุด แทบจะไม่ต่างจากดัชนีวันนี้ วันนี้คือ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ จุด นี่คือช่วงเวลา หก ปีที่น่าจะพูดได้ว่าตลาดหุ้นเป็น ไซด์เวย์ คือราคาหุ้นโดยรวมไม่ได้ปรับตัวขึ้นหรือลดลงเป็นเรื่องเป็นราว เป็นระยะเวลานาน สำหรับนักลงทุนที่มักจะมองภาพเล็กในหุ้นรายตัว หรืออาจจะเป็นกลุ่ม และเป็นนักลงทุนระยะยาว จะเห็นว่าหุ้นตัวหลักๆ หรือกลุ่มหลักๆ บางกลุ่ม เช่น หุ้นธนาคารขนาดใหญ่นั้น ราคาหุ้นผ่านมา หก ปี ก็มักจะไม่ไปไหน และเมื่อดูผลประกอบการย้อนหลังไป ห้าถึงหก ปี ก็มักจะพบว่ากำไรของธนาคารเหล่านั้นก็ไม่ไปไหนเหมือนกัน คือกำไรก็เท่าเดิม หรือบางตัวลดลงด้วยซ้ำ เช่นเดียวกับหุ้นกลุ่มสื่อสาร ซึ่งเป็นกลุ่มหุ้นขนาดใหญ่ที่ให้บริการหรือมีลูกค้าเป็นรายย่อย ทั้งประเทศก็มีอาการคล้ายๆกัน ลงทุนไปแล้วมักจะได้แต่ปันผล แต่ไม่ได้กำไรจากราคาหุ้นที่มักจะไม่ค่อยไปไหนในระยะยาว แม้ว่าในระยะสั้นอาจจะผันผวนเป็นช่วงๆ ที่ทำให้มีคนกำไรและขาดทุนแต่ก็ไม่มาก คนที่ลงทุนระยะยาวในหุ้นหลักๆ ขนาดใหญ่ของตลาดหลักทรัพย์ ซึ่งรวมถึงกองทุนรวมโดยเฉพาะที่อิงกับดัชนีในระยะ ห้าถึงหก ปีที่ผ่านมานั้น น่าจะได้ผลตอบแทนประมาณแค่ไม่เกิน สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีแบบทบต้น ซึ่งส่วนใหญ่ก็น่าจะมาจากเงินปันผล ดูเหมือนว่าปันผลกลายเป็นปัจจัยสำคัญในเรื่องของการลงทุน อย่างไรก็ตาม สำหรับนักลงทุนส่วนบุคคลที่เข้ามาเล่นหุ้น หรือเลือกหุ้นลงทุนเองในตลาดหลักทรัพย์ ซึ่งก็รวมถึง วี ไอ ส่วนใหญ่นั้น ภาพที่ว่าหุ้นไทยไม่ไปไหน และผลตอบแทนก็ค่อนข้างต่ำ ในช่วง ห้าถึงหก ปีที่ผ่านมานั้น อาจจะไม่จริง หรือพวกเขาไม่ได้รู้สึกอย่างนั้น ตรงกันข้าม ห้าถึงหก ปีที่ผ่านมานั้น พวกเขาผ่านสถานการณ์ที่ดีและเลวร้ายมาก ในช่วงที่ดีนั้น ตลาดของหุ้นตัวเล็กและกลางหลายๆตัวปรับขึ้นเป็นฟองสบู่ และได้ก่อให้เกิดเซียนและเศรษฐีมากมาย หุ้นเหล่านั้นกลายเป็นหุ้นร้อนแรงที่มีสตอรี่น่าตื่นเต้น และมีผลประกอบการโตเร็วแต่ราคาแพงหลุดโลก เช่นเดียวกับปริมาณการซื้อขายหุ้นที่สูงลิ่ว แต่หลังจากผลประกอบการที่น่าผิดหวังติดต่อกันมาหลายไตรมาส และบางตัวหลายปี ราคาหุ้นก็ตกลงมาแรงจนเป็นหายนะ ส่งผลให้นักลงทุนและนักเก็งกำไรรายย่อยถอนตัวออกจากตลาดไปจำนวนมาก ปริมาณการซื้อขายหุ้นลดลงอย่างเห็นได้ชัด ถึงวันนี้ดูเหมือนว่าทั้งหุ้นเล็กและใหญ่ต่างก็มีสถานะคล้ายๆกันคือไม่ไปไหนไกล แน่นอนว่าหุ้นตัวเล็กหรือกลางที่เคยร้อนแรงมาก ก็ยังผันผวนมากกว่าหุ้นใหญ่ และปริมาณการซื้อขายเมื่อเทียบกับขนาดบริษัทก็ยังสูงกว่าหุ้นตัวใหญ่ แต่ราคานั้นบางช่วงก็ปรับขึ้นแรง แต่ก็มักจะปรับตัวกลับลงมาอย่างรวดเร็ว ดูเหมือนว่านักเล่นหุ้นยังเข็ดและระแวงต่อหุ้นเหล่านั้น เวลาหุ้นขึ้นมีกำไรก็มักจะขายเพื่อเก็บกำไรไว้ก่อน ผลก็คือหุ้นตัวเล็กและกลางที่เคยร้อนแรงก็ไม่สามารถปรับตัวขึ้นไปมากถึงระดับที่เคยเป็นในยุคที่เป็นหุ้นนางฟ้าเมื่อ สองถึงสาม ปีที่แล้ว มองจากภาพใหญ่ของตลาดหลักทรัพย์ ผมคิดว่าราคาหุ้นในขณะนี้ไม่ได้ผิดปกติ ไม่ได้ถูกแต่ก็ไม่ได้แพงเกินไปในระยะยาว เทียบกับสถานะทางเศรษฐกิจ และผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียน โดยเฉพาะบริษัทที่มีขนาดใหญ่ ประการแรก เศรษฐกิจของไทยในช่วง ห้าถึงหก ปีที่ผ่านมานั้น ได้เข้าสู่ยุคที่เติบโตช้าอย่างสมบูรณ์แล้ว ซึ่งความหมายก็คือ ในระยะยาวเศรษฐกิจไทยคงไม่สามารถโตเกิน สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีอย่างที่เราเคยทำได้ก่อนหน้านั้น ไม่ต้องพูดถึงการเติบโตในระดับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในระยะยาว และ สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปในบางปี อย่างที่เราเคยทำได้ในอดีตย้อนหลังไปกว่า สิบ ปีที่ผ่านมา เหตุผลก็คือ คนไทยนั้นมีอายุมากขึ้น และมีคนเกิดใหม่น้อยลงมาก ซึ่งทำให้เศรษฐกิจโตช้าลง เพราะขาดแคลนแรงงาน แต่อีกเหตุผลหนึ่ง ซึ่งน่าจะสำคัญไม่น้อยกว่ากันก็คือ ความก้าวหน้าของคู่แข่งที่เป็นประเทศเพื่อนบ้านของไทย เช่น เวียดนามและอินโดนีเซีย ที่มีการพัฒนาที่รวดเร็วและโดดเด่นมาก ซึ่งทำให้ความสามารถในการแข่งขันของไทยด้อยลงในระดับสากล ผมเองยังไม่เห็นว่าไทยจะสามารถปรับเปลี่ยนกลยุทธ์หรือทำอะไรที่จะพลิกสถานการณ์นี้ได้ สำหรับผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนเองนั้น อาจจะดูเหมือนว่ายังมีการเติบโตพอใช้ในระยะหลายปีที่ผ่านมา แต่เหตุผลที่เติบโตนั้นส่วนหนึ่งมาจาก การได้รับสิทธิประโยชน์จากการลดอัตราภาษีนิติบุคคลของรัฐ ซึ่งค่อนข้างมีนัยสำคัญ อีกส่วนหนึ่งเป็นเรื่องของการเพิ่มขึ้นของราคาโภคภัณฑ์ เช่น ปิโตรเคมี ซึ่งเป็นการเพิ่มขึ้นชั่วคราว แต่ถ้าดูในเรื่องของการเติบโตของรายได้ปกติ โดยเฉพาะที่มาจากการบริโภคของคนในประเทศแล้ว ผมคิดว่ามันโตช้ามาหลายปีแล้ว และในอนาคตก็คงไม่ดีขึ้น ที่เป็นเช่นนั้นเพราะผมคิดว่าคนไทยเริ่มเปลี่ยนพฤติกรรมไปอย่างรวดเร็ว อานิสงส์จากความก้าวหน้าของเศรษฐกิจดิจิทัล ที่คนไทยใช้สินค้าหรือบริการเหล่านั้นมากขึ้นเมื่อเทียบกับสินค้าดั้งเดิม แต่สินค้าเหล่านั้นมักจะดำเนินการโดยบริษัทผู้นำทางดิจิทัลที่มักจะมาจากต่างประเทศ ผลก็คือ บริษัทขนาดใหญ่ของไทยที่ทำธุรกิจดั้งเดิมอยู่ ไม่สามารถโตได้เร็วอย่างที่เคยเป็น ดูจากค่าความถูกความแพงของหุ้นไทยโดยรวมก็จะพบว่าช่วง ห้าถึงหก ปีที่ผ่านมานั้น เป็นช่วงที่หุ้นไทยมีราคาแพงที่สุดช่วงหนึ่ง ซึ่งมีค่า พี อี เฉลี่ยทั้งตลาดประมาณ สิบหกถึงยี่สิบ เท่า ในขณะที่เวลาส่วนใหญ่ของตลาดหุ้นไทยนั้น ค่า พี อี น่าจะอยู่ในระดับ สิบ เท่า บวกลบไม่มาก ค่า พี อี ของตลาดในช่วงเร็วๆนี้ที่ประมาณ สิบเจ็ดจุดห้า เท่า จึงถือว่ายังแพงอยู่มาก อย่างไรก็ตาม ค่า พี อี ที่สูงนั้นก็อาจจะไม่แพงในสถานการณ์ที่อัตราดอกเบี้ยของไทยนั้นต่ำมากที่สุดในประวัติการณ์ ที่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ของดอกเบี้ยออมทรัพย์อย่างในปัจจุบัน ซึ่งทำให้ พี อี ที่ สิบเจ็ดจุดห้า เท่า ให้ผลตอบแทนต่อปี เฉลี่ยที่ประมาณ ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ในวงเล็บ หนึ่ง หารด้วย สิบเจ็ดจุ ห้า ซึ่งยังสูงกว่าอัตราดอกเบี้ยถึง สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ภาวะที่ราคาหรือดัชนีตลาดหุ้นแกว่งเป็นไซด์เวย์มานานถึงประมาณ หก ปีนี้ ถ้ามองย้อนหลังไปตั้งแต่ตลาดหุ้นเปิดเมื่อ สี่สิบสี่ ปีที่แล้ว ก็จะพบว่ามักไม่ค่อยเกิดบ่อย ตลาดหุ้นไทยมักจะขึ้นหรือลงแรง โดยที่ในยามที่ตลาดหุ้นขึ้นนั้น มันมักจะขึ้นไปช้ากว่า ขึ้นไปสักระยะหนึ่งก็จะปรับตัวลดลงในแบบที่เรียกว่า correction คือลงมาไม่มาก อยู่ไม่นาน แล้วก็จะปรับตัวขึ้นไปใหม่ ใช้เวลายาวนานพอสมควรก่อนที่จะถึงจุดสูงสุด ผิดกับการปรับลดลงที่จะเร็วกว่า และใช้เวลาน้อยกว่า แต่การปรับลดลงของตลาดแบบแรงและเร็วแบบแพนิคหรือวิกฤต ซึ่งดัชนีตลาดจะลดลงรุนแรงมากระดับ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้น ตามสถิติจะเกิดประมาณทุก สิบ ปี หลังจากตลาดตกลงมาแรงก็จะมีการเด้งกลับไปในช่วงเวลาไม่นาน และหลังจากขึ้นมามากพอสมควร ก็มักจะมีช่วงเวลาที่ตลาดจะทรงๆอยู่เป็นตลาดไซด์เวย์ในช่วงเวลาหนึ่ง อาจจะสักไม่เกิน สามถึงสี่ ปี และหลังจากนั้นดัชนีก็มักจะเคลื่อนไหวเป็นแนวโน้มใหม่ อาจจะวิ่งขึ้นไปยาวเป็นกระทิง หรือไม่ก็ตกลงมาเป็นตลาดหมีก็ได้ ผมเองคิดว่าตลาดหุ้นไทยนิ่งมายาวนานมากแล้ว โอกาสที่ดัชนีจะเคลื่อนไหวเป็นแนวโน้มใหม่ หลังจากนี้ก็น่าจะเป็นไปได้มากขึ้น บางคนก็พูดว่าหุ้นน่าจะถึงเวลาปรับตัวขึ้นเป็นเรื่องเป็นราวแล้ว บางคนก็ยังวิตกว่าหุ้นไทยอาจจะเกิดวิกฤตในเร็วๆนี้ เนื่องจากไม่ได้เกิดขึ้นมาเกิน สิบ ปีแล้ว ประกอบกับภาวะการต่างๆ เช่น สงครามการค้าระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนที่ไม่เอื้ออำนวย และราคาหุ้นก็ยังแพงกว่าในอดีตมาก ผมเองคิดว่าไม่มีใครรู้จริง หรือคาดการณ์ได้ถูกต้องแน่นอน แต่ส่วนตัวแล้วคิดว่าหุ้นไทยคงไม่สามารถเติบโตโดดเด่นได้ ถ้าคำนึงถึงพื้นฐานของประเทศและหุ้นในตลาดในระยะยาว สิ่งที่ผมทำก็คือ พยายามลงทุนในหุ้นตัวที่ปลอดภัยในด้านของผลประกอบการว่าจะไม่ตกต่ำลงแรงใน สามถึงห้า ปีข้างหน้า และถ้าหุ้นตัวนั้นไม่โตหรือโตช้ามาก การจ่ายปันผลที่งดงามอย่างน้อย สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีขึ้นไป ก็เป็นเงื่อนไขที่จำเป็น เพราะถ้าราคาหุ้นไม่ปรับขึ้นเลย อย่างน้อยผมก็ได้ผลตอบแทนปีละ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ดีกว่าต้องฝากเงินกินดอกเบี้ยปีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สำหรับนักลงทุนบางคนเขาอาจจะคิดว่าในสถานการณ์ที่หุ้นผันผวนน้อย และไม่รู้ว่าตลาดหุ้นจะขึ้นหรือลง เขาอาจจะสนใจลงทุนในตราสารอนุพันธ์ของหุ้น ซึ่งใช้อัตราทดสูงๆ เช่น หุ้นแม่ขึ้นหรือลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ราคาอนุพันธ์อาจจะขึ้นไปถึง หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นอกจากนั้นมันสามารถทำกำไรหรือขาดทุนได้ทั้งหุ้นขาขึ้นและขาลง ซึ่งก็จะทำให้สามารถทำกำไรหรือขาดทุนได้มากๆ ทั้งๆที่หุ้นไม่ได้ขยับไปไหนไกล นี่ก็เป็นสิ่งที่ผมไม่แนะนำเลย เพราะโอกาสผิดพลาดมีสูงมาก หายนะเกิดขึ้นได้ง่าย สำหรับผมแล้วมันหมดเวลาสำหรับการทำกำไรง่ายๆในตลาดหุ้นไทยแล้ว โลกในมุมมองของ Value Investor ลงทุนในยุคเศรษฐกิจโตช้า โดย ดอกเตอร์นิเวศน์ เหมวชิรวรากร สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง